แพทย์ดีเด่นด้านบริการ แพทย์หญิงวิทิตาแจ้งเอี่ยม หมอทีเค ไข่มุกอันดามันแห่งเกาะภูเก็ต
ภูเก็ตเมืองงามสมนาม
ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ หาดทรายสีทอง สองวีรสตรี บารมีหลวงพ่อแช่ม
ร้อยเคียงเรียงลอยเกาะใหญ่น้อย
จังหวัดภูเก็ตมี สาม อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมืองภูเก็ต อำเภอกะทู้ และอำเภอถลาง แต่มีความซับซ้อนทางประชากรศาสตร์ และความหลากหลายของปัญหาสังคม โดยเฉพาะปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กระทบเศรษฐกิจพื้นที่อย่างใหญ่หลวง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทของผู้หญิงคนหนึ่งในวงการสาธารณสุข ทำให้ปัญหาหลายเรื่องได้รับการแก้ไขและดูแล
แพทย์หญิงวิทิตาแจ้งเอี่ยม รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านปฐมภูมิโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะสำหรับการทำงานในจังหวัดภูเก็ตหมอก็ย้ายมาจากรั้วมหาวิทยาลัยนะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ทำงาน ด้านเป็นแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตมาได้สี่ปีนะคะ ช่วงตอนแรกที่ย้ายมาก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็สนุกมากๆค่ะหมอเองก็เป็นแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวคนแรกของจังหวัดนะคะทำให้ช่วงการทำงานที่ผ่านมาก็มีความสนุกมากนะคะที่ต้องคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆให้เข้ากับบริบทของภูเก็ตตลอดเวลาค่ะบริบทของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะคะที่ประชากรมีความซับซ้อนนะคะเนื่องจากว่าประชากรอยู่อย่างหนาแน่นแล้วก็เป็นบริบทสังคมเมืองอย่างแท้จริงค่ะประกอบกับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเป็นโรงพยาบาลศูนย์ทำให้การเชื่อมโยงระหว่างตติยภูมิจนถึงปฐมภูมิมีความท้าทายค่อนข้างมากค่ะจากความที่ เป็นความยากนะคะก็มีสิ่งดีๆซ่อนอยู่นะคะก็คือทีมสหสาขาวิชาชีพของจังหวัดภูเก็ตนะคะประกอบกับทีมภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนของจังหวัดภูเก็ตที่มีความเข้มแข็งอย่างมากนะคะก็จะเป็นฟันเฟืองที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานปฐมภูมิของจังหวัดภูเก็ตจนเป็นที่ประจักษ์ได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ดิฉันทำงานนี้ได้พบเจอผู้คนก็มากมายนะคะ แต่ก็รู้สึกประทับใจที่ได้มาเจอบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่ามากในในวงราชการ ซึ่งบุคคลผู้นั้นก็คือคุณหมอวิทิตาแจ้งเอี่ยม หรือชาววชิระภูเก็ต เรียกท่านว่าคุณหมอทีเคนะคะ หมอค่ะเขาเป็นหมอที่ที่มากกว่าคำว่าหมอนะคะ อดคิดไม่ได้ว่ายังมีคนมีพลังงานสูงส่ง และมีความคิดสูงส่ง ความรู้สูงส่ง จิตวิทยาสูงส่ง ในยุคนี้ยังมีอีกหรือ เหมือนฟ้าประทานมาเลยอะค่ะ ถ้าเรานึกทฤษฎีของคุณสมบัติผู้นำไม่ออกเนี่ยค่ะ ถ้ามองไปที่หมอทีเคก็จะได้คำตอบครบถ้วนเลยล่ะค่ะ
การพัฒนางานปฐมภูมิของจังหวัดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความทุ่มเทเสียสละทำให้เธอได้รับรางวัล คนดีศรีปฐมภูมิ กระทรวงสาธารณสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การได้ใช้ความรู้ทางระบาดวิทยา ดูแลและบริหารจัดการสถานกักกันแห่งรัฐสำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชน บริหารจัดการวัคซีนในภาพรวมจังหวัด รองรับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์โมเดลเป็นผู้ริเริ่มงานวิจัยฉีดวัคซีนแบบใหม่ในชั้นผิวหนัง พัฒนาการฝึกอบรม caregiver ดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง จัดตั้งและอบรมอาสาสมัครแรงงานต่างด้าว หรืออสตในพื้นที่ เป็นผู้ใฝ่เรียนรู้พัฒนาตนเอง ผลงานด้านบริการอื่นๆทั้งเรื่อง Road Safety งานในเรือนจำ แพทย์ประจำด่านควบคุมโรค เลขานุการพชอ กรรมการ Service Plan หลายสาขา ทำให้เธอได้รับการแต่งตั้ง เป็นรองโฆษกจังหวัดภูเก็ตจากผู้ว่าราชการจังหวัด ยังมีผลงานวิจัยวิชาการนำเสนอในต่างประเทศอีกกว่า สิบ เรื่อง มีส่วนร่วมเขียนหนังสือและตำรากว่า สิบห้า ฉบับ ทำให้หมอวิทิตา หรือที่ชาววชิระเรียกว่าหมอทีเค เป็นที่รักใคร่ของผู้ร่วมงานและประชาชน เธอได้สร้างชื่อเสียงให้กับองค์กรและกระทรวงสาธารณสุข เธอเป็นหมอที่มากกว่าหมออย่างแท้จริง ขอปรบมือให้ไข่มุกเม็ดงามแห่งอันดามัน แพทย์หญิง